สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชม สวนต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ต้นไม้ เศรษฐกิจเป็นไม้ป่านะครับ ก็มาลงไว้ได้น่าจะ2 ปี 2 ปีหน่อยๆครับผม ก็จะมี พยุงนะครับ พยุงโตมากเลยครับ พยุงสวย ครับพยุง ที่เห็นเขียวๆเป็นทิวพยุงนะครับ แล้วก็จะมีสักนะครับ สักก็โตอยู่นะครับ สักกับพยุงโตดี ส่วน ยางนาก็กำลัง ติดเริ่มโตนะครับ เพราะว่าตอนแรก ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่พอ มาแต่ง ได้น้ำไปนะครับ ก็เริ่มแตกโต ครับสวยครับดูครับ แต่ชอบพยุงมากที่สุดเลยครับ พยุงเนี่ยโอ้โห โตเร็วมากนะครับ เหลือเชื่อครับ สวยมากเลยครับ เป็นทิวเลยครับผม พยุง สวย ครับ เห็นเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยนะครับสวนป่าในอนาคต พยุง นะครับต้นพยุงครับ เป็นอุโมงค์เลยนะครับดูสิครับ เป็นอุโมงค์ ต้นไม้พยุงนะครับ สวยงาม ร่มรื่นเลยนะครับ ใครอยากมา กางเต็นท์นอนก็ได้นะครับ อนุญาตนะครับ ไม่ว่าอะไร <laughs> ครับผม ครับบรรยากาศ สวยงามมาก เป็นอุโมงค์เลยนะครับ